สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรกินได้ by นพดล มา วันนี้หาตัดฝรั่งส่งลูกค้ากันครับ ได้บ่ ใส่เบิง โอ้ย งามครับ อันนี้เด้อต้องเป็นสีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นบ่ สีขาวอมเหลืองนิดๆนะครับ ขาวนวลๆนะครับเขียวนวลๆนะครับ อ่า โอเค ไซส์อยู่ที่ประมาณสัก สี่ลูกโลสามลูกโลนะครับ แบบนี้ โอ้โอเค ได้ โอ้ โอ้ลูกนี้ก็ได้แล้วเนี่ยสีตัดให้หน่อย โอเค ถ้ามีกรรไกรก็ตัดเลยนะครับเพื่อนๆมันจะได้แตกใหม่ได้ไหม ยังยัง
อืมก็น่าจะได้แล้วนะ
โอเคได้แล้วสีได้แล้วระวังมดเออระวังมดเออ
โอ้โห หมดอะไรเยอะแยะเลยพนา
เออ ให้ระวังมดระวังสัตว์มีพิษด้วยนะครับเพื่อนๆ
ตะลินตะแลนนั่นน่ะ
เออมดบางทีก็จะเป็นมดตะลิ่นมดคันไฟไปอยู่ใน ห่อกระดาษนะครับ ได้บอกอ่า อู้สวยงามครับสวย นี่ก็เกือบจะได้มาห่ออีกแล้วนะครับเป็นชุดๆมันจะเป็นรุ่นๆ ไปดูข้างบนสิ ยัง ยัง
ไหนเมื่อวานนี่ตรงไหน
ดู ดูกระดาษที่มันเก่าๆอ่ะ ดูจากสีของกระดาษ
นี่นี่มา อ๋อ มีตำหนินิดหน่อยแต่ได้ ตำหนินิดนึง
อืม อืมโอเค ตัดปลายให้ด้วย
นี่ นี่ต้นนี้ เดี๋ยวคู่กันอะ
อืม
ทำยังไงเนี่ย
อ๋อข้างเดียว อืม โอเคโอ้หลายครับมีแต่สวยๆคู่นี้ล่ะ นี่เนี่ยมาดูคู่นี้สิ สีนะ
ได้ได้ทั้งคู่เลย
เออโอเค โอ้เนี่ยสวยงามมาก สวยสวยสวยโอเค นี่ครับกระดาษเขาก็จะเป็นเก่าๆนิดนึงให้ดูสังเกตที่กระดาษนะครับ เวลาเก็บ ได้ไหมสักสิบโลวันนี้ เป็นชุดแรกๆนะครับดูดิ อย่าง
อ๋อ
อย่าง ชุดแรกๆของปีนี้นะครับ วันนี้ได้แล้วมั้งนี่
โอ้ยังยัง
ฉี่ได้แล้วเอามาเลย
เออเอาได้
เออเพราะว่ามันเป็นคู่ไง ถ้าสีออกขาวอย่างเงี้ยโอเคแล้ว อืม โอ้
เอา
ไม่ได้รับ เพราะว่าเราไว้สองลูกไงนี่เห็นไหมเราไว้สองลูก
มันก็เลยไม่โตใช่ไหม
เออมันก็เลยจะประมาณลูกจะประมาณห้าลูกห้าลูกโลเนี่ยไซส์เนี่ย แต่ถ้าไว้ลูกเดียวลูกก็จะใหญ่หน่อย บางทีต้อง จับดูนะครับจับดู
อ๋อ
เราว่ามันไม่ใหญ่แต่อ้าว ที่ไหนได้นะมาดูอีกทีเอาเน่าแล้ว
อืมก็เลยก็ได้อ่ะ
อืม สวยงาม
เอาตามท้องเรื่อง
ต้อง ห่อดีๆนะครับหน้าแรง เห็นไหมต้องห่อกระดาษอย่างน้อยก็สองชั้น เราต้องเดินดูนะบางทีลมพัดเลือก เสียเบิด ยัง นี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมลมพัดเออต้องมาดึงกลับ พาชมสวนครับเพื่อนๆ ฝรั่งกิมจู อันนี้ก็ได้แล้วยัดตายมาตัดให้หน่อย
อ่ะ
นี่นี่นี่
ถอยดิ คู่นี้เลยเนี่ย
คู่เลย สวยงาม
นี่เลยมันสวย
โอเคสวย
ดูนี่ก็อ่ะนี่ยังสวยเลย ดูลูกนี้ เน่าแล้วเอาไปเอาไปกิ้นได้ครึ่งนึง
โอ นี่เด้ออืมโอเค
จะได้เลยว่ะ
อืม
น้ำค่ะ
นี่
ลูกนี้จะเอาไหม
โอ้
ดูดู
ย ไหนดูสีอ่ะ
ยังอีกนิดนึงมันยังเขียวอยู่เลย
อืมเสียดายมากเลยลูกนี้
ลูกนี้เสียดายมากเลย
นี่แหละ ฝรั่ง
หรือได้ที่ไหนอ่ะ
อืม
หรือไม่รู้
ต้นนี้ล่ะต้นแรกเนี่ย กระดาษเก่าแล้วนั่นในกระดาษลองดูดูสิ
อืม ไม่ได้นะ ไม่ได้
นี่ก็ได้แล้วนะนี่อาจารย์
ได้แล้ว
นี่ได้หมดแล้วนะ อืมได้อยู่นั่นน่ะสีมันได้แล้วอืม
เอาไว้อีกก็จะเน่า
ใช่ บางคนเขาชอบแบบกรอบๆนะ
เหรอ
อืม อย่าง
มันไม่ใหญ่อ่ะ
นะ
อืมมันได้แล้วแต่มันได้
มันบางทีมันคู่ไง
แต่มันได้แค่นั้นแหละมันไม่โตแล้ว
อืมสีได้สีได้โอเค ข้างล่างนี่ล่ะ เนี่ย
ได้
อืม
จะเน่าเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวถ้าอีกจักหน่อย
ปล่อยไว้ก็ไม่ได้ละอ่าปล่อยไว้มันจะเสีย
เสียไม่ได้แล้ว
อืมเพราะอายุมันมีวันอยู่ ประมาณ อย่าเกินสองเดือนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกินสองเดือนไปแล้วเนี่ยบางที มันจะเน่ามาจากข้างในเลยนะครับ
รีบอยู่ที่ตอน
นอกจากฝรั่งเราก็จะมีกล้วยนะครับ นี่ <coughs> อืมอันนี้แก่แล้ว
แก่แล้วเหลืองแล้ว
ตัดได้แล้วนะครับ คัดอู้หน่วยกลมดิกเลย อันนี้ก็เป็นน้ำว้ามะลิอ่องนะครับกลมดิก กลมดิกกลมดิก นะครับเป็น ตัวเสริมนะครับ นอกจากฝรั่งก็จะมีกล้วยนะครับ เวลาไปขายก็ไปด้วยกัน
ตาต้นนี้
กล้วยด้วยฝรั่งด้วย
เต็มเลย
มีปะมีพอได้เก็บไหม เก็บได้ไหม นี่ครับโอ้หน้าแล้ง
อันนี้ยังไม่มีหรอก
กล้วยล่ม แรงหลาย แต่ปีนี้ถือว่าดีนะครับ มีฝนมาเดือน มีนา วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดมีนานี่ไงลูกนี่ ดูลูกนี่ดิ น่ะข้างล่างกระดาษเก่าๆ
ได้
อืม ให้ดูที่กระดาษ กระดาษมันจะเก่ากว่า ชาวบ้านเขา ยิ่งถ้าโดนฝนโดนอะไรเนี่ยมันจะเก่าเร็ว ไป เงินทั้งนั้นครับพี่น้อง อู้มาตัดให้แน่ เนี่ยเบื้องกระดาษเห็นไหม เอาดึงออกก็ได้ อืม ตัดแล้ว ให้ดูกระดาษเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระดาษสีมันจะนี่กระดาษใหม่เห็นไหมนี่กระดาษเก่าเนี่ยเนี่ย มาเร็ว ดึงออกก็ได้นะครับ กระดาษมันจะซีดกว่า นิดนึง นี่แหละสองลูกนี่นะ นั่นนะ นั่นนะเห็นไหมกระดาษมันจะซีดกว่า อืม น่าจะได้แล้วประมาณสัก ดูข้างล่างดิ โอ้สวย เห็นไหมฝรั่งสิบโลไม่เยอะนะ เก็บแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ อืม โอเคมาตัดอันนี้หน่อยเอา ตัดสองลูกนี้ด้วย ตัด
คู่นี้ค่ะ
อืม บางคนเขาจะชอบ กรอบๆคือติดติดเขียวไว้หน่อยนึงดูลูกนี่ล่ะ นี่กระดาษเก่าแล้ว ดูสิ อืม วายหนักแล้วเก็บแล้ว
ไปพอ
แป๊บเดียว
เต็มเลยที่กี่ห่อ
แป๊บเดียวเต็มตะกร้า อันนี้อันนี้เป็นฝรั่งชุดแรกนะครับ ของปี หกเจ็ด ดูลูกนี้ที่ ยัง โอ้ลูกนี้ได้นะเธอ อืม หักเอาก็ได้ ไม่ได้มีมีดกับเขา สีกำลังสวย สีสวยมาก ไป เที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน เก็บวันนี้สักสิบโลส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าประจำ ถามมาว่ามีฝรั่งไหม ก็เลยวันนี้จะพามา เก็บแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้ากัน นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆมาเก็บฝรั่งกันเด้
ฝรั่งไม่ได้ห่อ
อ ไปดูฝรั่งมาได้ห่อ เน่าครับผมมาแลกมาลอก แมงแหลกกอง โอเคครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ